ต่ายชุติมา เปิดปมฝังใจสาเหตุที่แท้จริงเลิก ทิมพิธา จุดเปลี่ยนชีวิตคู่ เรียกได้ว่าเวลานี้ ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลกระแสกำลังมาแรง และกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากส่วนในด้านชีวิตส่วนตัว ทิมพิธา นั้นได้เคยสมรสกับต่ายชุติมา ทีปนาถนักแสดงชื่อดังซึ่งปัจจุบันทั้งคู่ได้หย่าขาดจากกันแล้ว โดยทายาทด้วยกันหนึ่งคนคือ เด็กหญิงพิพิมลิ้มเจริญรัตน์หรือน้องพิพิม ล่าสุด ต่ายชุติมา ได้ออกมาเปิดใจในรายการ คนดังนั่งเคลียร์ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ถึงประเด็นต่างๆทั้งชีวิตคู่ในอดีตรวมถึงเรื่องที่หลายคนมองว่าเธอเกาะกระแสอดีตสามี ทิมพิธา และเรื่องสุดฮือฮาที่เธอถูกขอแต่งงานล่าสุด โดยมีการถามตอบกับพิธีกร อาจารย์ยิ่งศักดิ์ จงเลิศเจษฎาวงศ์ดังนี้ มีคนบอกกันถ้าวันนี้เธอยังเป็นสามีภรรยากับคุณพิธาเธอก็จะกลายเป็นว่าที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง ของเมืองไทย ชีวิตเธอจะเปลี่ยนเหมือนซินเดอเรลล่าเลยนะ เราคิดว่าเราไม่เหมาะกับตรงนั้น เป็นตัวเราเป็นแบบนี้ดีแล้วในทุกวันนี้ค่ะ แต่ผู้หญิงบางคนมันก็ต้องคิดนะ มีแวบบ้างไหมอุ้ยโชคดีนะ ไม่งั้นวันนี้ฉันต้องใส่ชุดไทย ต้องทำทุกอย่างแล้วอะไรแบบนี้คิดเยอะไหม ไม่ได้คิดเยอะเลยค่ะ ก็คิดว่าเราอยู่ในจุดที่ happy ของเราแล้ว ฉันเห็นเธอไปยืนตรงป้ายที่มีสีส้ม แล้วมีเบอร์พรรคแล้วโพสต์จงใจทำเพื่อเขาเหรอ ก็ support เขาแหละในช่วงที่เขาหาเสียงแบบเชียร์พรรคนี้อะไรแบบนี้มีอะไรก็ช่วย repost ให้เขา เขามีบอกไหมคุณต่ายช่วยโพสต์ให้ผมหน่อยนะ ช่วยโพสต์รูปนี้ทีคลิปนี้คุณช่วยแชร์ให้หน่อยนะ ไม่มีค่ะ หัวเราะ ฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันทั้งสองคน ถึงแม้จะไม่ใช้ชีวิตคู่กัน มีการพูดคุยและให้กำลังใจกันบ้างไหมคะ ในเรื่องการหาเสียง มีบ้างที่แบบส่งข้อความไปทำได้อยู่แล้วสู้ๆนะให้กำลังใจค่ะ เดียนถามตรงๆเธอว่าเขาเหมาะกับการเป็นนายกรัฐมนตรีไหม งานมันหนักนะ เธอดูตัวเขาก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬาร ดูไม่บึกบึนหน่อมแนม เขาแอบบึกเปล่า หัวเราะ ก็คิดว่าเหมาะนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ทัศนคติกว้างไกล มองการไกล แล้วเขาเป็นคนตั้งใจทำงานมากค่ะ แต่ 2-3 วันนี้เดียนเห็นประเด็นสว.ออกมาคนที่ได้คะแนน10 กว่าล้านก็อาจไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคุณต่ายเห็นสวที่บางคนเขาไม่แฮปปี้ไหมคะใช่อันนี้ก็เข้าใจเหมือนกันเพราะประเด็นนี้ก็รู้สึกว่า ทำไมไม่เคารพเสียงของประชาชนทั้งประเทศอะไรแบบนี้ถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องเลือกตั้งตั้งแต่แรก ก็คือทำเลือกตั้ง250คนไปใหม่จบถูกไหมยิ้ม พูดได้ตรงใจคนค่อนประเทศเลยแต่บางคนเขาอาจจะไม่ชอบคำพูดนี้ก็ได้นะ เข้าใจมันก็มีทั้งสองฝ่ายเนอะชอบกับไม่ชอบอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวความเห็นส่วนตัวค่ะ อย่างไรก็คิดว่าเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนน่าจะได้การรับฟังใช่ไหมคะ ใช่เพราะว่าทุกคนเขาตั้งใจและเคารพในสิทธิของตัวเองแล้วรู้ว่าเรามีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง ที่จะไปสามารถเลือกผู้นำของประเทศได้ทุกคนก็อยากเห็นการพัฒนาของประเทศไปในทางที่ดี ในทางที่แบบสู้ประเทศอื่นเขาได้แล้วทุกคนตั้งใจออกไปเลือกแล้วทำไมจะต้องมีก๊อกสองอย่างนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปเขี่ยถ่านไฟเก่าหรือเปล่าเดียนขออนุญาตถามตอนจีบกันคุณพิธา คุณรู้จักเขากี่ปีแล้วคะตั้งแต่เราอยู่มหาลัยค่ะเขาสนใจการเมืองตั้งแต่ตอนไหนคะเขาเคยเล่าให้ฟังว่าเขาสนใจตั้งแต่ประถมแล้วค่ะเวลานั่งดูข่าวการเมืองตั้งแต่อยู่นิวซีแลนด์ ก็เหมือนเป็น passion ความฝันของเขาในเรื่องนี้เลยค่ะ เขาแก่กว่าคุณต่ายกี่ปีคะ7 ปีค่ะเวลาเรียกคุณพิธาเรียกว่าอะไรคะเรียกว่าที่รักเขินอายวันนี้ไม่ได้เรียกแล้วไม่ค่ะคุณพิธาเป็นหนึ่งในคนทั้งประเทศจับตามองแล้วมีคุณต่ายลางๆอยู่แบบนี้ เดียนว่ามันอดไม่ได้ที่มีคนมาพูดถึงอยากรู้อยากเห็นคุณต่ายรู้สึกอย่างไรเพราะเราก็อยู่นิ่งๆเงียบๆมานานแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะรู้สึกว่าเหมือนจังหวะชีวิตคนเรามันก็แบบนี้มีขึ้นมีลง เดี๋ยวทุกอย่างผ่านมาก็ผ่านไปเดี๋ยวมีความสุขทุกข์สลับกันไปมันเป็นสัจธรรมค่ะ รู้สึกปลงปลงหรือเปล่าก็ทุกอย่างมันไม่จีรังค่ะถ้าเราไปยึดติดมากไปมันก็จะทุกข์อยากใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุข พยายามโฟกัสอะไรที่เรามีความสุขดีกว่าถ้ามันไม่ใช่ความจริงหรือทำให้เราเดือดร้อน จนมาเคาะประตูบ้านเราก็ช่างมันเถอะยิ้ม มีคนบอกว่าคุณต่ายมาเกาะกระแสคุณพิธาจริงหรือเปล่า อันนั้นก็แล้วแต่คนจะคิดเราก็แค่เล่นไอจีของเราเองเราก็มีพื้นที่สื่อพื้นที่ของเราค่ะ พอเราเล่นเหมือนที่คนอื่นเล่นมันเกิดเป็นกระแสเข้ามาเราก็ห้ามอะไรไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติค่ะมีคนมาติดตามไอจีเยอะขึ้นเรารู้สึกอย่างไรบ้าง มีคนสนใจเราขึ้นมาค่ะ รู้สึกว่าทุกอย่างมันมีทั้งข้อดี ข้อเสียเราก็พยายามโฟกัสในข้อดีของมันค่ะ แต่มันมีคนที่มาคอมเมนต์แรงจัดการอย่างไร มีบ้างค่ะ ก็ดูแล้วผ่านไปเฉยๆไม่ได้มีอะไรค่ะ ยกเว้นถ้าบางอันที่มันรู้สึกว่า เขาพูดคนละเรื่องเลยกับความเป็นจริง เราก็อาจจะไปตอบบ้างว่าความจริงมันเป็นแบบนี้นะ อะไรที่มันมากเกินไปไม่รู้อะไรเลยแล้วพิมพ์เหมือนรู้ก็จะบอก อะไรที่เราโพสต์ในโซเชียลคุณพิธามาคอมเมนต์มากดไลค์อะไรบ้างไหมคะ ไม่มีเห็นแค่มาส่องสตอรี่ค่ะ แสดงเขาก็ยังติดตามห่วงอยู่ห่างๆอย่าใช้คำนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาดูเพื่ออะไร หัวเราะ ตอนหนุ่มๆคุณพิธาหล่อไหมคะ หล่อมากค่ะ ก็มีรูปอยู่ทางอินเทอร์เน็ต หัวเราะ คำพูดที่คุณพิธาชอบพูดว่าเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว รู้สึกอย่างไร เขาพูดพ่อเลี้ยงเดี่ยว เราก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ หัวเราะ ตอนที่เราไม่เป็นสามีภรรยากันเราตกลงแบ่งกันดูแลลูกอย่างไร ก็คนละครึ่งค่ะ อย่างเปิดเทอมศุกร์จันทร์ลูกก็จะอยู่กับเราแล้วก็ปิดเทอมจันทร์ศุกร์ ลูกก็อยู่กับเราค่ะ มีความรู้สึกไหมเอาไปแล้วจะเลี้ยงเป็นหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวปวดท้องเวียนหัวตัวร้อน จะเลี้ยงลูกเป็นหรือเปล่า มันก็มีอยู่แล้วค่ะ ความเป็นห่วงของแม่ทุกเรื่องเรื่องเล็กๆเรื่องใหญ่ เรื่องความสะอาด เป็นห่วงทุกอย่างที่บอกเป็นห่วงจนเครียด แต่ก็รู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรไม่ได้ณจุดนั้น เราก็ต้องถอยออกมาก้าวหนึ่งแล้วก็ดูแลในส่วนของเราให้ดีที่สุดค่ะ ความรู้สึกของต่ายอยากจะพูดกับใครบางคนไหมที่ชอบเข้ามาคอมเมนต์ในสิ่งที่ต่ายไม่แฮปปี้ แล้วก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวไหมคะ จริงๆอยากให้ทุกคนแต่ไม่ใช่เฉพาะกับเรานะคะ เคารพในสิทธิของคนอื่นอะไรแบบนี้ แล้วก็รู้สึกจริงๆ เรื่องของคนอื่นไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพูดเหมือนการนินทามันไม่รู้จะพูดไปทำไม ยิ่งเป็นเรื่องที่แบบรู้ไม่จริง แล้วเอาไปพูดคนอื่นเขาเสียหายมันก็ไม่ดีค่ะ ถ้าไม่รู้อะไรจริงก็อย่าพูดดีกว่า อยากบอกอะไรกับคุณพิธาหากเขาได้ดูไหมคะ ก็คงต้องบอกว่าก็ขอแสดงความยินดีในความสำเร็จด้วยค่ะ เพราะว่าเขารอวันนี้มานานก็ให้กำลังใจ ให้รักษาสุขภาพด้วยจะได้มีแรงดูแลประชาชนคุณพิธาตอนนี้อยู่ในที่สว่างคุณมีความรู้สึกอย่างไรคะที่ฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะไม่ชอบคุณพิธา และคอยมาขุดคุยในเรื่องของคุณมาเป็นอุปกรณ์ในการทำร้ายคนพิธา อันนี้ต้องบอกให้เขาแยกแยะประเด็นเรื่องส่วนตัวกับเรื่องของการทำงานรู้สึกแบบมันไม่แมน ในเวทีการเมืองแล้วแบบเอาหร่องส่วนตัวเราไปเป็นเครื่องมือในการทำร้ายเขา อยากให้ใช้ประเด็นในการทำงานหรือฝีมือในการทำงานต่อสู้กันมากกว่าค่ะ คุณต่ายไม่ใช้ชีวิตคู่กับเขามา5 ปีแล้ว จะมารื้อฟื้นทำไมมันไม่ยุติธรรมกับต่ายจริงๆมันไม่ยุติธรรมทั้งคู่เลยเรารู้สึกว่าสู้กันซึ่งซึ่งหน้าดีกว่าค่ะ อยากถามโมเมนต์ตอนที่ลูกเล็กๆท่านว่าที่นายกรัฐมนตรีเปลี่ยนผ้าอ้อมลูกเป็นไหมคะ ก็น่าจะเป็นนะเห็นเขาพยายามอยู่ค่ะเขาก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ค่ะ คุณต่ายคิดอย่างไรเป็นลูกผู้หญิงที่ต้องสมรสอีกครั้งหนึ่งคิดมากไหม ต้องคิดเยอะๆจริงๆต้องคิดเยอะขึ้นเพราะเรามีลูกแล้วด้วยค่ะ รู้สึกว่าต้องให้ความสำคัญกับลูกก่อนเข้ากันได้ไหมรักลูกเราหรือเปล่าด้วยค่ะ ผู้ชายคนใหม่ที่ต้องเข้ามาในชีวิตต้องเป็นแบบไหน จริงๆชอบคนจิตใจดีสุภาพอารมณ์ใจเย็นชอบคนที่ดูแลจิตใจเราได้ให้คำปรึกษาได้ เขาต้องทำให้คุณภาพความคิดของเราดีขึ้นค่ะแล้วถ้าคุณภาพความคิดของเราดีขึ้น คุณภาพชีวิตของเราก็จะดีขึ้นด้วยค่ะถามตามตรงนะคะที่ผ่านมาชีวิตคุณต่ายและคุณพิธาไม่สามารถเดินไปต่อได้อยากจะพูดไหมคะ สาเหตุของมันทั้งหมดเลยเกิดจากอะไร น่าจะเกิดจากเราไม่สื่อสารด้วยค่ะเหมือนกับว่าฝั่งหนึ่งหยวนหยวนยอมยอมให้ปัญหามันผ่านไป บางทีมันจะกลายเป็นสะสมอะไรแบบนี้ค่ะก็ได้ประสบการณ์มาว่ามีอะไรก็ควรจะพูดออกมาตรงๆมีอะไรก็ปรึกษากันค่ะถ้ามีผู้ชายคนหนึ่งมาคุกเข่าขอแต่งงานเอาแหวนเพชรมาให้ด้วยเราจะตัดสินใจแต่งงานเลยไหมคะ เราก็ต้องดูก่อนว่าณจุดนั้นเรามั่นใจกับเขามากน้อยเท่าไหนถ้ามั่นใจก็คงเซเยส แต่ถ้ายังไม่มั่นใจก็คงต้องคอยดูกันก่อน